แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวสำหรับ สองพันยี่สิบหก Toyota Land Cruiser FJ40 ภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำโดยรวมทุกหัวข้อไว้ในย่อหน้าเดียว พร้อมเริ่มต้นตามที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวรถรุ่นในตำนานที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่กับ Toyota Land Cruiser FJ40 ปี สองพันยี่สิบหก ที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ เจ้า FJ40 รุ่นใหม่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งและกลิ่นอายเรโทรไว้ครบถ้วน ด้วยทรงกล่องเหลี่ยมที่ดูบึกบึน ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นดั้งเดิม กระจังหน้าทรงคลาสสิกพร้อมโลโก้ Toyota แบบตัวพิมพ์ใหญ่สะท้อนความดิบแต่มีสไตล์ขอบล้อและกันชนทำจากวัสดุแข็งแรงพร้อมลุยทุกสภาพถนน ยางออฟโรดขนาดใหญ่เสริมภาพลักษณ์ให้พร้อมลุยเต็มที่ ในขณะที่ภายในห้องโดยสารก็ผสานกลิ่นอายคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยได้อย่างน่าประทับใจ เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีมีทั้งแบบ สอง และ สี่ ที่นั่งโดยยังคงใช้โทนสีแบบวินเทจแต่เพิ่มระบบปรับอากาศอัตโนมัติ หน้าจอกลางเป็นระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันและหน้าปัดดิจิทัลผสมอนาล็อก เพิ่มความสะดวกสบายและเท่แบบคลาสสิก ขุมพลังของเจ้า FJ40 รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้มาในรูปแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรไฮบริดแม็กซ์ให้พละกำลังประมาณ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าแรงบิดสูงถึง หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มีโหมดการขับขี่หลากหลายเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด โดยมีระบบ Cruise Control และระบบบล็อกเฟืองท้ายมาให้ด้วย ช่วยให้ปีนป่ายหรือขับบนเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใคร เพราะ Toyota จัดเต็มระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบแปรผันอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันและถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงโครงสร้างตัวถัง ที เอ็น จี เอ เอฟ ที่ให้ทั้งความแข็งแรงและความปลอดภัยสูง จุดเด่นพิเศษของ Land Cruiser FJ40 รุ่นนี้คือการออกแบบที่ย้อนรำลึกถึงตำนาน แต่เติมเต็มด้วยเทคโนโลยีใหม่เหมาะสำหรับคนรักรถสายคลาสสิกที่ต้องการใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดกว่ารุ่นใหญ่แต่ให้ความรู้สึกมั่นคงพร้อมลุย พร้อมระบบช่วงล่างแบบอิสระด้านหน้าและคานแข็งด้านหลังที่ปรับปรุงใหม่ให้ทั้งความนุ่มนวลและความสามารถในการลุยได้ดียิ่งขึ้น ราคาจำหน่ายในต่างประเทศเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ สอง ล้านบาทต้นๆ ซึ่งเมื่อเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก สรุปโดยรวม Toyota Land Cruiser FJ40 ปี สองพันยี่สิบหก คือรถที่รวมความคลาสสิกความแข็งแกร่งและความล้ำสมัยไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับคนที่หลงใหลในดีไซน์เรโทรแต่ไม่อยากละทิ้งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการเดินทางและการผจญภัยแบบมีสไตล์ นี่คือรถที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Channel Name Thailand ด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการชื่อคลิป คำอธิบาย Hashtag และแท็ก แท็กสำหรับ YouTube ด้วยบอกได้นะครับ